อืม น่ากินอ่ะ คุณผู้ชม เราเจอร้านเงียบๆแบบ country country แถวแถวพระบาท เนื่องจากร้านที่ขึ้นต้นด้วยตัว B รถเยอะ เราก็เลยไม่มีที่จอด เราก็เลยขับมั่วๆเลยมาจากตัว B ไม่ถึงสามกิโล เราเจอร้านเลยค่ะ ดูสิคะ เราเงียบมากดีจังเลย คือแบบ แล้วเค้กไม่ไก่กานะคะ อ่า นี่ค่ะนี่ของคุณฝน เดี๋ยวของดิฉันสั่งมอคค่ามา คุณฝนเป็นยังไงคะ
ดีค่ะ
เอาออกหน่อยสิผีเสื้อ
อะไรล่ะ อะไร อะไรติดหัว
อ่ะมีอะไรจะพูดไหมดีเนาะ
เกลียด อืมแบบสงบ
ดี โอ้สงบมากเลยคุณผู้ชมดู
เหมือนนั่งอยู่เขาใหญ่อ่ะ
เออ feel เขาใหญ่ดีค่ะเป็นไร่ข้าวโพดนะ ดีมากเลยดู เงียบดีจังแล้วเอาหัวเปียกๆก็เอาไดร์เป่าผมได้
ใช่ อบไอนะ
เออเดี๋ยวเราขอรับประทานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินรีวิวให้ดู คุณผู้ชมดูดิ การจัดจงจัดจานนะ จานน่ารักมาก อันนี้เป็นมูสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ชีสเค้กและอันนี้เป็นมอคค่าของดิฉันค่ะ ฟังเพลงฟังเพลง Enjoy อ้าว ผีเสื้อไปแล้ว
ไปทำจมูกมาค่ะ
เมื่อกี้คุณฝนจำได้ไหมลูน่าก็แปลว่าพระจันทร์เนาะ แล้วฟูเซียแปลว่าอะไรนะคะ
ใช่ สีชมพูบานเย็น
สีชมพูบานเย็น Lunar Fuchsia ค่ะ สีชมพูบานเย็น อ้าวเขาให้เรามาช้อนเดียวอ่ะ
นี่ไงฉันถืออยู่ฉันฉันฉันหยิบมาแล้ว
อ๋อโอเค โอเคค่ะ นี่ลองมาดู นี่เป็นมูสช็อกโกแลตนะ ข้างล่างเป็นสตรอเบอรี่นะคุณผู้ชม ขนมก็ดีเลยนะ ยังไม่เข้าปากเลยแต่มั่นใจว่าดีแน่นอน
ชม
<laughs> ชม
นุ่มๆดิ
เนาะ มูสดีมากนี่คุณคนนี้เขาก็ชมนะ
อืม
ผีเสื้อไปไหนแล้วคุณ
อร่อยค่ะอืมปากแดง
อร่อยเนาะ มูสดีเนี่ยคุณผู้ชมดู เดี๋ยวนะดิฉันจะกิน
อื ม
เพราะว่าฉันมีผีเสื้อ
อุ้ยตายแล้ว
มั่ว
เก็บกินซะ
นี่หล่น อืม อร่อย อืม
รีวิวเขาอ่ะอืม
รีวิวยังไงคะสตรอเบอรี่เต็มปากเต็มคำ
เอาเลย แบบช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่มันเข้ากันมากอะที่เสียงฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะกินอยู่นะคะ
อืม เต็มปาก เออจริงคุณผู้ชม เพราะว่าช็อกโกแลตมันจะแบบหวานหวานข้นๆใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้หวานมากนะ
อืม
หวานขมๆหวานหวานๆอะแล้วเมื่อ
ตัดกับความเปรี้ยว
กับสตรอเบอรี่ดีมากเลยอ่ะ อืมป้าอร่อยไม่น่าเชื่อ
อืม
เจอแหล่งยูโทเปีย
คาเฟ่ลับ
คาเฟ่ลับจริงๆอร่อยจริง
อืมคาเฟ่ลับ
เปิดถูกไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะปิดเปิดผิด story แบบ Inside Out นะคะ เรา เออประตูสวยจังเลยชอบประตูไม้ๆแบบนี้ ค่ะ ร่มรื่น เป็นคาเฟ่ที่ร่มรื่นมากๆนะคะ เงียบดีจังเลย แล้วก็มานั่ง คุยกับเพื่อนกรุบๆได้ แล้วก็เอางานมาทำมาอ่านหนังส่งหนังสือได้นะคะ มีผีเสื้อมาเกาะด้วยคุณอมราคะประทับใจไหมคะ อ่าผีเสื้อไม่เกาะคุณน่ะ
อ่าไปไหนล่ะผีเสื้อ
อ๋อ
พูดได้คำเดียวว่า
อืมเออดีเอาเพื่อนที่แบบสนิทสนิทกันน่ะแล้วก็มา
ดื้อ
ไปค่ะกลับแบบสวยๆ มีผีเสื้อเกาะหัว โอ้โหดีจริงๆเลย มันร่มรื่น แล้วก็พาเพื่อนมาแหกปากกัน แล้วก็ผีเสื้อเกาะ อื้อหือดี ดิฉันกำลังมองดอกไม้สีม่วงๆอยู่ค่ะ ลองซิว่าเราจะเห็นไหม นี่ไงดอกไม้สีม่วงๆอื้อหือธรรมชาติ ดีจริงๆนะ ธรรมชาติดีมาก เค้กก็ดีอร่อยเจ้าของร้านทำเอง เรียนเชิญนะคะ ว่างๆมาค่ะ แถวพระบาทนี่เองนายาว